พร้อมครับ ครับก็กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยขออนุญาต แถลงข่าวนะครับ เรื่องที่ เนื่องจากว่าเดือนหน้านะครับมิถุนายน เป็นเดือนเขาเรียกว่า Pride Month นะครับ ซึ่งมีการเฉลิมฉลองไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ก็เลยเรียนว่าเนื่องจากว่า สภาผู้แทนราษฎรของเรานั้นได้ ผ่าน กฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในชั้นของวุฒิสภานะครับเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนของทุกปีนะครับก็จะเป็นปีที่เฉลิมฉลองแต่ปีนี้ ในเมื่อเราเดินหน้า ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้พรรคเพื่อไทยครับก็จะมีส่วนร่วมเหมือนทุกๆปีนะครับแต่ปีนี้เนื่องจากว่าเป็นงานใหญ่มากขึ้นนะครับโดยวันที่1มิถุนายนนะครับอยากจะขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนนะครับ มาร่วมกันเฉลิมฉลองนะครับPride Month Bangkok 2024 นะครับซึ่งเรียนว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะมีท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ มีกรรมการบริหารพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับ สมาชิกพรรคแล้วก็มีดารานะครับผู้มีชื่อเสียงหลายๆวงการนะครับก็จะมาร่วมงาน Pride Month ในวันที่1มิถุนายนนะครับโดยขบวนของพรรคเพื่อไทยนะครับอยู่ในขบวนที่1ครับ มีชื่อว่าสมรสเท่าเทียม Love Wins นะครับ โดยขบวนของพรรคเพื่อไทยนั้นเราจะแต่งมาในธีมของยูนิคอร์นนะครับซึ่งเป็น สัตว์ในเทพนิยายนะครับเป็นตัวแทนของการเปิดกว้างทางความคิดเติมเต็มอัตลักษณ์ อิสระเสรีภาพทางเพศนะครับมีเราบ่งบอกถึงความรักที่ไม่จำกัดนะครับซึ่งเป็น จุดยืนของพรรคเพื่อไทยนะครับให้ความสำคัญกับความหลากหลายสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมกันนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าตอนนี้หลายท่านก็มาถามครับว่าเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมนะครับที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วตอนนี้ ที่เราส่งเข้าไปที่วุฒิสภานะครับตอนนี้ทางพรรคเองผมเองได้เช็ค กับทางวุฒิสภานะครับว่าทางวุฒิสภาเองจะ มีการบรรจุ นะครับระเบียบวาระในเรื่องของพรบสมรสเท่าเทียมนี้เข้าพิจารณาในวันที่ 18 มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นการ เปิดประชุมวิสามัญสมัยวิสามัญนะครับของท่านสวนะครับได้บรรจุไปแล้ววันที่ 18 มิถุนายนนะครับเราก็คาดหวังว่า ท่านสว ยังเป็นชุดเก่าอยู่นะครับจะผ่านกฎหมายฉบับนี้เพื่อเตรียมที่จะ ดำเนินเรื่องขั้นตอนต่อไปแล้วเราก็หวังครับว่ากฎหมายพรบสมรสเท่าเทียมนั้นจะ ประกาศใช้ทัน ภายในปีนี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่ประกาศในราชกิจจาแล้วจะมีเวลาประมาณ120 วันนะครับเพื่อที่จะบังคับใช้เพราะฉะนั้นเราก็หวังครับว่าท่านสวจะพิจารณาด้วยความรอบคอบเมื่อผ่านแล้วเรียบร้อยเข้าสู่กระบวนการ ทางด้านเอกสารเรียบร้อยนะครับเมื่อประกาศแล้วเราหวังว่าเราจะได้มีกฎหมายฉบับนี้ให้ทัน ประมาณสิ้นปีนี้นะครับก็เป็น สิ่งที่ผมขออนุญาต ประชาสัมพันธ์นะครับ1 มิถุนายนนะครับเราไปเจอกันที่ บริเวณ ศูนย์การค้านะครับสยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอนนะครับเราจะเดินไปเป็นขบวนนะครับของ Bangkok Pride นะครับที่จัดงานยิ่งใหญ่นะครับเราหวังว่าจะมีคนเข้าร่วมหลายแสนคนนะครับก็ขออนุญาตส่งต่อให้ท่านรองโฆษกหนุ่มครับเชิญครับ
ครับผม เนื่องด้วยนะครับว่าปีนี้เรามีการผลักดันเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมจนแล้วเสร็จนะครับแล้วก็ได้รับผ่านวาระ3จากสภาผู้แทนราษฎรไปนะครับก็จึงเป็นเหตุให้การจัดงาน Pride ในประเทศไทยในปีนี้นะครับจะมีความยิ่งใหญ่แล้วก็ครอบคลุมหลายๆพื้นที่มากกว่าทุกๆปีครับ พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยครับเรามุ่งมั่นที่จะสร้างความเท่าเทียมให้กับพี่น้องประชาชนครับ โดยยึดในหลักการประชาธิปไตยครับ ดังนั้นครับนอกเหนือจากงาน Pride Bangkok Pride Festival 2024 ที่จะจัดที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเองก็จะได้ร่วมเข้าอยู่ในขบวนการเฉลิมฉลองของผู้มีความหลากหลายนะครับตามภูมิภาคต่างๆอีก 17 จังหวัดนะครับโดยมีการเริ่มต้นครับตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 เรียบร้อยแล้วนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะมีการส่งต่อครับหลังจากวันที่ 1 ไปยังภูมิภาคต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ อาทิเช่น งานสเลนไพรนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ในวันที่ 8 มิถุนายน งานภูเก็ตไพรครับวันที่ 9 มิถุนายน งานอุดรไพรที่จังหวัดอุดรครับ แล้วก็โคราชไพรที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในนครราชสีมาขออภัยครับ ในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ เจียงไฮ้ไพรนะครับ จังหวัดเชียงราย และอุบลไพรจังหวัดอุบลนะครับ ในวันที่ 16 มิถุนายน ลำปางไพรจังหวัดลำปางนะครับ ในวันที่ 22 มิถุนายน และอีสานไพรครับที่ขอนแก่นในวันที่ 23 มิถุนายนครับ โดยแต่ละจังหวัดครับเราจะมีการจัดขบวนที่มีรูปแบบแตกต่างกันไป ให้สอดคล้องกับการสื่อสารในประเด็นต่างๆครับ ดังเช่นในจังหวัดลำปางนะครับ เราจะมีธีมเรื่องความแตกต่างจึงงดงาม จังหวัดขอนแก่นเราจะมาธีมเรื่อง Celebration of Love นะครับ จะมีการจัดขบวนเป็นขบวนแห่ขันหมาก เป็นขบวนแห่ขันหมากแบบอีสานที่จังหวัดขอนแก่นครับ พรรคเพื่อไทยครับเราจึงอยากเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกๆท่านครับ ร่วมเปลี่ยนกรอบรูปโปรไฟล์ครับ เพื่อเป็นการร่วมรณรงค์เรื่องความหลากหลาย แล้วก็การยอมรับความแตกต่างทางความหลากหลายครับ โดยสามารถสแกน QR code ครับที่อยู่ด้านหลังกับผมนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปของตัวท่านเอง เพื่อจะได้เป็นภาพที่มีกรอบโปรไฟล์เป็นการสนับสนุนงาน Pride แล้วก็ตั้งเป็นโปรไฟล์ครับตามโซเชียลมีเดียของแต่ละท่านครับ เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมเฉลิมฉลอง Pride Month หรือว่าเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มคนที่มีความหลากหลาย ทั่วโลกไปกับพรรคเพื่อไทยครับ
ครับเดี๋ยวขอให้ทางท่านสสอัครนันท์นะครับได้เสริมนิดนึงครับเชิญครับ
ครับก็หลายปีที่ผ่านมานะครับพรรคเพื่อไทยเองก็ทำงานใกล้ชิดกับภาคประชาชน เพื่อร่วมกันผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมนะครับจน จะสำเร็จแล้วนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับการผ่านพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ยังเหลือในขั้นตอนของ ท่านวุฒิสมาชิกนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยครับการพิจารณามีการประกาศใช้เนี่ย ผมในฐานะรองประธานกรรมาธิการพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเราทุกคนมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่กฎหมายฉบับนี้จะผ่านในปีนี้จริงๆต้องบอกว่ารอท่านสวแล้วก็รอในประกาศในราชกิจจานุเบกษาอีก120วันซึ่งคาดเดาว่าภายในปลายปีนี้ครับเราทุกคนก็จะมีสิทธิ์นะครับที่จะสมรสกันนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นครับปีนี้ครับ พรรคเพื่อไทยเองยังมีขบวนที่ชื่อว่า Friends of เพื่อไทยอีกหนึ่งขบวนที่จะเข้ามาร่วมกับ Bangkok Pride Festival นะครับ โดยมาใน2แคมเปญครับได้แก่ Love is for everybody ครับ ด้วยความรักที่มีไว้สำหรับทุกคนไม่จำกัดเพศและก็ Love is for everybody ครับคนที่มีร่างกายทุกรูปแบบ ต่าง มีความรักและสมควรที่ได้ความรักนะครับ พรรคเพื่อไทยเองตระหนักถึงปัญหาและความสำคัญ ที่ การต่อต้านในการบูลลี่ในสังคมครับแล้วก็จึงมีการร่วมมือกันในการสื่อสารเรื่องนี้สู่สังคม ก็ผมเองนะครับก็ในฐานะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยก็มีความยินดีมากๆที่เรากำลังจะ ได้ใช้เรื่องนี้นะครับได้มีกฎหมายฉบับนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนนะครับ ก็วันนี้นะครับอยากให้ทุกคน ร่วมมางานนะครับใน Pride Month นะครับซึ่งผมถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นในการร่วมมือร่วมใจกันนะครับเพื่อให้สิทธิและเสรีภาพของทุกคนมีอย่างเท่าเทียมกันครับขอบคุณครับ
ครับก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่างานวันที่ 1 มิถุนายนนะครับขบวนก็จะเริ่มจากสนามกีฬาแห่งชาตินะครับผ่านทางสยามดิสคัฟเวอรี่มาสยามเซ็นเตอร์แล้วก็สิ้นสุดที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็เชิญชวนทุกท่านครับว่ามาร่วมกันเฉลิมฉลองนะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าทุกท่านที่พูดถึงนั้นเป็นการฉลองของทั้งเดือนมิถุนายนนะครับและผมทราบมาจากทางรัฐบาลเองครับว่า หลังจากมิถุนายนแล้วนะครับเดือนต่อๆไปจนถึงปลายปีนะครับก็จะมีงานที่ เตรียมการสำหรับการเฉลิมฉลอง กฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับซึ่ง เราจะเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียนะครับประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็หวังว่าเราจะร่วมภูมิใจในกฎหมายฉบับนี้ไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมทั้งยกระดับความเท่าเทียมในสังคมให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับท่านได้มีคำถามอะไรไหมครับ ครับขอบพระคุณมากครับ